ลงทุนที่ดีที่สุดก็คือลงทุนกับตัวเอง เพราะว่าสุดท้ายเรามีแค่ 1 กายกับ 1 ใจ 1 กาย 1 สมอง แล้วเราต้องใช้มันไปทั้งชีวิตนะครับ นี่คือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของคุณแล้ว ถ้าไม่ลงทุนกับตรงนี้มันจะไปลงทุนกับอะไรเนาะ ผมชอบโมเดลนี้ Spire model Spire Spire ผมเคยฟังเป็นศาสตราจารย์ท่านหนึ่งที่อเมริกาสอนที่ Harvard ถ้าจำไม่ผิดชื่อว่าดรทาวเขาบอกความสุขของเราเนี่ยเราต้องมี 5 อย่างด้วยกัน ถามว่าควรจะต้องลงทุนอะไร ผมแนะนำว่าคุณลงทุน 5 ด้านนี้ Spire model spiritual physical intellectual relational แล้วก็ emotional well-being ทั้งหมดคือความเป็นอยู่ที่ดี สุขภาพต้องดี 5 ด้าน spiritual ก่อน น่าจะสำคัญที่สุดอันนึงเลย ต้องเริ่มต้นแต่ว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไม สุดท้ายเช่น ถ้าวันหนึ่งคุณจากโลกนี้ไป คุณอยากให้คนจำคุณว่าอะไรยกตัวอย่างผมนะครับ เรารู้สึกว่าช่วงที่มีชีวิตอยู่เราแค่อยากจะทำประโยชน์บางอย่างทำให้โลกนี้ดีขึ้นน่าอยู่ขึ้น แล้วสุดท้ายก็จากไปตายไป ผมว่าแต่ละคนต้องไปหามาว่าด้าน spiritual คือด้านจิตวิญญาณของคุณคืออะไรเนาะไม่ผิดไม่ถูกบางคนอาจจะเป็นการแค่แบบเที่ยวรอบโลกก็ได้นะครับชีวิตนี้ต้องไปเห็นโลกกว้างบางคนอาจจะเป็นเฮ้ยต้องดูแลพ่อแม่มีเวลาอยู่กับลูกบางคนอาจจะเป็นเพื่อศาสนาได้หมดมันคือ why อะ why ที่ใหญ่เล็กไม่เท่ากันนี่แหละมันทำให้คนเราทำมากน้อยไม่เท่ากันอาจจะเคยได้ยินอันนี้พระท่านเทศมามีคน3คนทำงานเดียวกันแล้วก็มีคนถามแต่ตอบไม่เหมือนกันมีคนถามว่าทำอะไรล่ะทำอะไรอยู่คนแรกบอกว่าเรียงอิฐอยู่คนที่2ตอบว่าอ๋อสร้างกำแพงอยู่คนที่3บอกว่ากำลังสร้างวัดอยู่ทำงานเดียวกันแต่เห็นไม่เหมือนกันคิดว่าทำเท่ากันไหมครับไม่มีทางถามว่าคนไหนจะเลิกไปก่อนคนแรกแน่นอนคนที่เห็นว่าเรียงอิฐเพราะว่าเขารู้สึกว่างานเขามันเล็กน้อยมากใช่ไหมครับยุงกัดฝนตกแดดออกไปแล้วหนีแล้วแต่คนสุดท้ายคือเขาเห็นว่านี่กำลังสร้างวัดใช่ไหมครับให้คนกราบไหว้อีกเป็นร้อยร้อยปีฝนตกแดดออกใช่ไหมยังทำอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทำไม spiritual ถึงสำคัญแล้วเรามีชีวิตเดียวอ่ะเกิดมาทำไมต่อมาก็คือ physical กายแน่นอนคือมีกายเดียวแล้วแน่นอนว่าถ้าวันนี้คือคุณป่วยคุณสุขภาพไม่ดีอย่างอื่นมันก็จะพาอย่างอื่นไม่ดีไปด้วยความเครียดก็จะมาใช้เงินรักษาตัวเองอีกเพราะฉะนั้นคือลงทุนกับตัวเองครับออกกำลังกายกินดีนอนดีพักผ่อนต่อมา intellectual ก็คือเรื่องของสติปัญญาต้องเพิ่มพูนความรู้ให้ตัวเองตลอดเวลาครับคนเหมือนต้นไม้อะถ้าไม่โตก็คือตายแล้วครับต้นไม้มีแค่นี้คือไม่โตก็ตายคนก็เหมือนกันคือเท่านี้คือคุณหยุดเรียนรู้คือเหมือนคุณตายทั้งเป็นเลยครับอย่างน้อยคือเล็งว่าวันหนึ่งฉันต้องรู้มากขึ้นสักอย่างหนึ่งแค่วันละนิดวันละหน่อยเองเช่นรู้ด้านการเงินมากขึ้นรู้ด้านสุขภาพมากขึ้นรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น1คำแค่นี้คือไม่ต้องเยอะเลยแค่วันละนิดวันละหน่อยแต่ผ่านไป5ปี10ปีมหาศาลมากครับอันต่อมาก็คือ relational อันนี้ก็สำคัญมากคือคนที่เรารักและคนที่รักเราจะเป็นเพื่อนจะเป็นคนในครอบครัวลูกน้องเป็นทีมงานเป็น partner ได้หมดอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าเราเป็นสัตว์สังคมอีกอันหนึ่งที่ผมว่าวัดว่าความมั่งคั่งคืออะไรสุดท้ายมีคนรักเรามากน้อยแค่ไหนด้วยเราอาจจะแบบมีเงินมหาศาลมากสร้างโรงพยาบาลได้ก็ได้นะเป็นชื่อเราเลยนะเป็นแผนกเราเงี้ยแต่ปรากฏว่าไม่มีใครแบบรักหรือเคารพนับถือเราเลยก็เป็นไปได้นะผมว่าคนนี้ก็ไม่ได้มั่งคั่งนะแต่กับการถ้าคนนี้คือไม่ได้มีเงินเยอะมากมายแต่จริงเป็นที่รักของคนมากเลยผมว่าคนนี้ร่ำรวยนะ ต่อสุดท้ายคือ emotional สำคัญเหมือนกันเพราะว่าคนเราเนี่ยตัดสินใจหรือทำอะไรจากแค่2อย่างอารมณ์กับเหตุผลเท่านั้นเองครับทีนี้เนี่ยเท่านี้เราคุมอารมณ์ไม่ได้เราคุมอะไรไม่ได้เลยเราต้องฝึกอารมณ์ให้มันแข็งแรงเหมือนกายอย่างร่างกายจะมีแบบ physical fitness ใช่ไหมครับ emotion ก็ต้องมี emotional fitness เหมือนกันทำอารมณ์ให้แข็งแรงนี่มันจะแข็งแรงขึ้นได้ไงเหมือนร่างกายเลยร่างกายจะเติบโตขึ้นได้คือเล่นเวทใช่ไหมครับยกน้ำหนักมันก็จะปวดแล้วมีการฉีกขาดมันถึงกล้ามใหญ่ขึ้นโตขึ้นเหมือนกันอารมณ์คุณจะแข็งแรงขึ้นได้คือคุณก็ต้องเจอคุณก็ต้องมีเวทเหมือนกันเวทก็คือพวกปัญหาอุปสรรคพวกนี้เวลาเจอเพราะฉะนั้นคือต้องมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะมันทำให้ emotion คุณแข็งแรงขึ้นเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณ spiritual ก็ดี physical ก็แข็งแรง intellectual ก็แข็งแรง relational ความสัมพันธ์ก็แข็งแรงก็ emotional อารมณ์คุณก็แข็งแรงควบคุมอารมณ์ได้ผมว่านั่นก็เป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมและมีความสุขครับ ทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่น